ระหว่างชุดนะ ชุด2คูณ2นะ15,900 15,900 ลูกค้าได้อะไรบ้าง 19,290 ลูกค้าจะได้อะไรบ้างเพราะว่ากี่ตัว 20,890 ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะต้องอยากจะบอกลูกค้าสามชุดเนี่ยลูกค้าจะได้ตู้เหมือนกันเลยนะ ตู้แบบเดียวกันนะ ตู้ sub 15 นิ้ว 2 ใบนะ ตู้ sub 15 นิ้วลูกค้าเลือกได้เลยระหว่างออเดอร์6กับ BV นะราคาเดียวกัน แล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วพร้อมแหลมเลยนะ ชุดอย่างนี้เลยนะ 2 ใบ ในชุด15,900นะ ลูกค้าจะได้ power 1 ตัว กับ pre 1 ตัวนะ ในชุด 19,290 ลูกค้าก็จะได้เป็น power 2 ตัว power 2 ตัวนะ ก็ทำเป็น Stereo เลย power ตัวล่าง1,000 วัตต์รุ่น 165 ไปขับ sub ขับเบสตัวบนแท่นบนรุ่น 545 800 วัตต์นะ จะไปขับกลาง 2 ใบนะ pre 1 ตัว pre คาราโอเกะนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นเล่นท้ายสีได้เล่นเล่น USB ได้นะ ถัดมาจะเป็นอยู่ในชุด 20,890 ลูกค้าก็จะได้ power เป็น 2 ตัว165พันวัตต์165พันวัตต์นะ2ตัวนี้เลยนะเท่ากัน อนาคตข้างหน้าลูกค้าทำ4คูณ4ได้เลย ก็ pre 1 ตัว ในชุด 28,990นะลูกค้าสามารถไปทำเป็นอนาคตข้างหน้านะ ลูกค้าเพิ่มตู้ได้เลย เพราะว่าโรงงานเนี่ยทำ4คูณ4อยู่แล้ว มันจะเป็น power 2 ตัว ตัวขับกลางกับขับเบสเนี่ยเท่ากันเลยนะ1,000 วัตต์เท่ากัน ปีนี้นะสามชุดนี้นะ จะได้ pre ตัวเดียวกัน 1 ตัวตัวเดียวกันหมดเลยนะการลูกค้าเลือกได้เลย ระหว่าง 3 ชุดเนี่ย power 1 ตัวก็ 15,900 ถ้า power 2 ตัวจะมี 2 ราคา power 2 ตัว ก็ราคา 19,290 ตัวบนก็จะเป็นรุ่น 545 800 วัตต์ ตัวล่างก็จะเป็นรุ่น 165 พันวัตต์ ถ้า 28,990 อันนี้อนาคตข้างหน้าลูกค้าทำ4คูณ4ได้เลย ก็จะเป็น power เท่ากัน 2 ตัวเลย 65 พันวัตต์ ตัวบน ตัวล่างก็ 65 พันวัตต์ เท่ากันเลยนะ ราคาเนี้ยก็ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางเลยนะมารับเองที่โรงงานนะ โรงงานก็จะลดให้ลูกค้าค่าขนส่ง 400 จะรับประกัน 1 ปีนะ ทุกอย่างบริษัทนากาชิเนี่ย เครื่องเสียงนากาชิเนี่ยต้องมีการรับประกัน 1 ปีเลยนะ รับประกันนะ 1 ปี แต่ถ้าลูกค้ามีตู้เก่าอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว อย่างยกตัวอย่างเป็นตู้บ้านตู้แหลมอะไรพวกเนี้ย ก็ตู้เก่าๆ ตู้ดอกเล็ก ๆ ดอกเล็ก ๆ ก็เอามาพ่วงนะ ก็ชุดนี้ก็ได้นะ ชุดที่ว่าชุด 19,290เนี่ยลูกค้าจะได้ตัว 545 ที่ขับกลางอยู่เนี่ย ชุดนี้ก็ทำได้นะ ชุดนี้ลูกค้าถ้ามีตู้เก่าๆ ตัวเล็ก ๆ เอามาพ่วงทำสงเสียงแหลมอย่างเงี้ย ลูกค้าก็เลือกชุดนี้ได้ แต่ถ้าลูกค้าอนาคตข้างหน้า ลูกค้าทำ4คูณ4บุ้มเลยนะ ลูกค้าจัดชุดนี้เลย 165 2 ตัวนะ165 2 ตัวเลย บนล่างเท่ากัน1,000 วัตต์เท่ากันเลย อันนี้ก็เจ๋งแป้งเลยฮะ28,990เดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดเพลง เพลงเดียวกัน ตู้ตัวเดียวกันนะ สามรุ่นสามแบบ
ค่ำคืนนี้ขอใส่นอนสักคืน เมตตา ให้สาริกาพัก นอน ต้องโพพิษ บอยบินด้วยใจอาวรณ์ เอา ไป ที่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเธอนาแก้วตา เพียงอาศัยทางสังสางพี่ก็ จะลา ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ที่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้ พี่ไร้ที่สุขหวานนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเธอนาแก้วตา
นี่ดอกเอาดอกเนี่ยอย่างดอก15นิ้วนะลูกค้า ดอกตู้ sub นะ15นิ้วทุกรุ่นนะ BV J บินออเดอร์6จะเป็นดอกตัวนี้นะลูกค้าจะเป็นดอก500วัตต์ของนากาชิ15นิ้วนะรุ่น NK 1536แม่เหล็ก160นะลูกค้าเป็นโครงปั๊มถ้าลูกค้าจะเอาโครงหล่อลูกค้าก็บอกแอดมินได้เลยให้เปลี่ยนโครงหล่อกระดาษก็จะเป็นอย่างนี้เลย กระดาษก็จะเป็นกระดาษแข็งเอาไปทำ sub นะตู้ sub อย่างเสียงกลางเสียงกลางก็จะเป็น12นิ้วตัวนี้นะลูกค้า เสียงกลางที่ว่าเสียงกลางทุกรุ่นนะ12นิ้วแม่เหล็ก120นะแม่เหล็ก120ดอก300วัตต์12นิ้วรุ่น NK 1236นะนากาชินะก็ ดอก400วัตต์300วัตต์นะมี2รุ่นเลยแต่ตัวนี้มัน400วัตต์นะก็กระดาษก็จะเป็นอย่างนี้ของปั๊มนะที่จะมาทำที่ทำเสียงกลางนะต่อไปนี้เนี่ยก็คงเป็น400วัตต์หมดแล้วล่ะ แหลมตัวนี้เป็นแม่เหล็กใหญ่ๆนะแม่เหล็กตัวนี้ใหญ่ๆเลยของนากาชิเลยนะ300วัตต์นะ300วัตต์8นิ้วรุ่น NK 836นะ836เป็นแหลมจรวดเป็นแหลมที่ใส่ตู้ทุกรุ่นจะเป็นแหลมตัวนี้ใส่ตู้ทุกรุ่นเลยนะ ทุกรุ่นเสียงกลางถ้าเป็นแหลมจรวดนะจะเป็นตัวนี้นะจะเป็นตัวนี้ ลูกค้า ถ้าสะดวกมาที่โรงงาน มาฟังเสียงที่โรงงานเฮียต้อยก็จะอยู่ทุกวันโรงงานเปิดทุกวันนะปีใหม่ก็ไม่หยุดวันอาทิตย์ก็ไม่หยุดนะลูกค้าเข้ามาได้เลยฮะวันอาทิตย์ลูกค้าเข้ามาแต่เช้าเลย8 โมงเช้าลูกค้าเข้ามาได้เลยนะวันอาทิตย์นะวันปีใหม่วันนักขัตฤกษ์อะไรบริษัทนากาชิไม่มีวันหยุดนะลูกค้าเข้ามาได้เลยเข้ามาก็เจอเฮียต้อยเฮียต้อยอยู่ทุกวันเลยนะเปิดตั้งแต่เช้าถึง2 ทุ่มเลยถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่โรงงานนะ ก็ชุดเนี้ยอย่างของที่โรงงานเนี่ยจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนี่ทุกชุดเลยนะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าสั่งชุดใหญ่ๆชุดใหญ่ๆมันก็จะเป็นพวกชุด18ชุด4x4มันก็ถ้าเกิดจำนวนเงินเนี่ยอย่างยอดเนี่ยถ้าเกิดมันเลย 50,000ทางบริษัทที่ขนส่งที่เขาไปเก็บเงินปลายทาง เขาจะรับเขาจะเก็บได้แค่ 50,000เองมันจะเกิน 50,000ไม่ได้ แต่ถ้าลูกค้าสั่งเกิน 50,000นะส่วนที่ต่างเนี่ยส่วนตัวเจ๊ต้อยก็รบกวนลูกค้าเลยว่าไอ้ส่วนที่ไอ้ที่มันเกิน 50,000เนี่ยลูกค้าโอนเข้าบริษัทได้เลยนะเป็นชื่อของบริษัทได้เลยฮะถ้าลูกค้าไม่สบายใจไม่มั่นใจก็ขอแอดมินได้เลยว่าขอคุยกับเฮียต้อยโดยตรงอย่างนี้ก็ได้นะแต่เรื่องอะไรพวกเนี้ยลูกค้าสบายใจได้แต่ถ้าลูกค้าจะกลับบ้านนะกลับบ้านก่อนปีใหม่วันไหนก็ได้นะ ก่อนปีใหม่ลูกค้าเข้ามาดูหน้าร้านถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะเอาของกลับไปด้วยหรือว่าลูกค้าไม่ได้มีรถกระบะหรือรถกระบะมันเต็มเอากลับไม่ได้ลูกค้าต้องมาแต่เนิ่นๆนะลูกค้าให้บริษัทไปส่งไปเก็บเงินปลายทางได้เลยลูกค้ามาฟังเสียง ฟังเสียงจะเจอเฮียต้อยอยู่ตลอดเวลาเลยนะฟังเสียงมาเลือกหน้าร้านแล้วก็ให้บริษัทส่งให้ภายในช่วงนี้ก็ 3-4 วันเพราะว่าแต่ก็ลูกค้ามาเนิ่นๆหน่อยก็ดีเพราะว่าขนส่งเนี่ยช่วงนี้งานก็จะเยอะแต่ของที่บริษัทเนี่ยไม่มีขาดนะไม่มีขาดทุกอย่างมีครบทุกอย่างปีใหม่ของไม่มีการขาดนะแต่เรื่องการขนส่งเนี่ย มันจะช้านิดนึงเพราะว่าตอนนี้ขนส่งมันเยอะแล้วก็อาจจะช้าบางทีส่งแค่2 วันถึงลูกค้ามันอาจจะไป3 วัน 4 วันอย่างเงี้ย
ป้าบอกว่าเนี่ยลูกค้ามาดู
อ้าวอย่างเงี้ยลูกค้ามาอย่างเงี้ยลูกค้าเข้ามาเขาก็มาทุกได้เลย อย่างเงี้ยลูกค้าเข้ามาได้เลยนะ กดไปที่แม็กเลยนะ กดเอกชัยซอย110ย้ำอีกทีนะเอกชัยซอย110ซอย110นะเพราะว่าแล้วก็ลูกค้าก็เข้ามาเลยเข้ามามันจะเลยไอ้ Google Map เนี่ยมันชอบพามาแมะตรงกลางก่อนถึงบริษัทต้องเลยเข้ามาหน่อยนะเลยเข้ามาหน่อยจะเห็นบริษัทอย่างเงี้ย สวัสดีครับลูกค้าจะเห็นบริษัทก็ บริษัทนากาชิมีที่จอดรถเยอะแยะจะเลยกลางซอยเข้ามาหน่อยหนึ่งจะไม่มีแยกซ้ายแยกขวาจะเป็นซอยตันรับรองไม่มีการหลงฮะพอเข้าเอกชัยเข้าเอกชัย110มาได้แล้วเนี่ยไม่มีทางหลงนะเพราะว่าซอยไม่ลึก ซอยไม่ลึกก็บริษัทก็จะอยู่ซ้ายมืออย่างนี้กับลูกค้าเข้ามาได้เลยช่วงนี้ก่อนปีใหม่เนี่ย ก็ถ้าลูกค้าเนิ่นๆก็ลูกค้ารีบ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 สั่งก่อนก็ได้สั่งแล้วก็ขนส่งก็จะรีบไปส่งให้ไปเก็บเงินปลายทางได้นะเก็บเงินปลายทางได้ทุกชุดเลยนะ